สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวต่อนะครับผม จะเป็นตัวต่อโซลาร์เซลล์นะครับผม อ่าคือในในหนึ่งชุดนะครับ จะสามารถ อถอดประกอบได้เป็นสี่แบบนะครับ จะมีเป็นหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ มีรถเจาะ มีไอตัวเหมือน เนี่ยครับ เขาเรียกตัวอะไรเนี่ย <laughs> แล้วก็มีหุ่นยนต์นะครับผม อันนี้เหมือนแมงกวางบ้านเรานะ <laughs> เอาไว้ เอาไว้ชนนะครับผม ผมก็ลองต่อไปแล้วอยู่ประมาณ สองสาม แบบนะครับ มันเล่นในที่กลางแจ้งนะครับ ที่ที่มีแดดนะครับผม เนี่ยตัวนี้ผมก็ลองต่อมาชุดหนึ่ง ในหนึ่งกล่องจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีไอชุดประกอบนะครับ ที่สามารถแกะเปลี่ยนประกอบแยกส่วนได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นชุด gearbox นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อน แล้วก็จะมี แผงโซลาร์เซลล์นะครับผม อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์พร้อมมอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์ แล้วก็จะมีพวกฟันเฟืองของเกียร์นะครับ อ่าเป็นการฝึกทักษะของเด็กๆนะครับผม เหมาะเหมาะกับเด็กตั้งแต่อายุห้า ห้าขวบขึ้นไปนะครับผม อ่าเป็นกิจกรรมยามว่างวันหยุดของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ช่วยคุณลูกหัดต่อประกอบนะครับ อ่าคือ คุณพ่อก็ต้องช่วยนะครับ เพราะว่าผมลองดูแล้วการตัดออกจากตัว ไอ้ตัวเคสตัวนี้ครับที่ที่เขาทำมายังไม่ได้แยกส่วน ก็ตัดตัดออกยากนะมันจะแข็งอันตรายนะครับ คืออาจจะใช้คัตเตอร์หรือคีมนะครับ ช่วยตัดให้คุณลูกได้ช่วยประกอบ การต่อประกอบก็ ถามว่ายากไหมก็ ครั้งแรกก็ถือว่า ปานกลางนะครับไม่ยากนะครับผมเพราะว่าเขาจะมี drawing นะครับ มีแบบให้นะครับ มีทุกแบบเลยนะครับ ขั้นแรกก็คือแค่ ต่อ gearbox อะไรเสร็จก็สามารถถอดประกอบได้ตามแบบแต่ละแบบนะครับ ทุกแบบจะมี drawing อย่างละเอียดนะครับลำดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมเล่นง่ายนะครับ ไอ้ส่วนว่าแต่ละตัวนี้มันเคลื่อนไหวยังไงเดี๋ยว ผมจะมีคลิปกลางแจ้งอีกทีนะครับ ก็คือต้องเล่นกลางแดดนะครับเพราะเป็นโซลาร์เซลล์ตัวเขาเองจะไม่มีแบตเตอรี่นะครับผมคือพอเจอ แดดหรือว่าเจอแสงกลางวันนะครับผมแดดออกจะ เข้มๆหน่อย ก็จะมีการเคลื่อนไหวเดินนะครับผม ไอ้ส่วนตัวนี้ก็จะเดินกระตุกกระติกเหมือนไดโนเสาร์อันนี้ก็จะวิ่งนะครับ วิ่งแล้วก็หมุนไปด้วยนะครับผมตามรูปนะครับ หมุนเจาะดิน อันนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์ คล้ายๆ Transformer ที่เราเคยเห็นกันนะครับ อันนี้ก็เหมือน แมลงกวางบ้านเรานะครับผมอ่า เป็นการฝึกทักษะของเด็กๆนะครับผมเวลายามว่างกิจกรรมครอบครัวครับผมคุณแม่ก็ทำกับข้าวไป คุณพ่อกับคุณลูกก็ช่วยกันต่อประกอบนะครับผม เป็นความสุขของเด็กๆนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ย่อมเยานะครับผม ยังไงสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับผมใน inbox นะครับผมครับผมขอบพระคุณมากครับ